ยินดีต้อนรับทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม PBF นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำการแจกผลเสือรอบที่ 2 กันอีกแล้วนะครับโอ้โหก็คลิปนี้เป็นการแจกผลเสืออีกแล้วนะ แต่ว่าเป็นรอบที่ 2 นะคนละไอดีนั่นเอง บอกเลยว่าไอดีนี้บอกเลยโคตรดี มีของตึงๆอยากดาบโยรุโอ้แล้วก็มีของตามรูปที่เห็นเลยนะคนดู ก็ของไม่ค่อยเยอะนะ ก็เป็นรหัสที่ผมแจกดูรหัสนี้ผมเป็นรหัสสะอาดหมดเลยนะครับ รหัสสะอาดนะไม่ใช่โปรหรือไก่ตันอะไรทั้งนั้นนะ บอกให้ว่าของโคตรดีเอาไปปั้นต่อได้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการจัดโยรุให้ในรหัสนี้ แล้วก็ mastery ต้อง600นะก็ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้แต่รหัสมันแจกคนดูนี่ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ก็หามาได้แล้วนะครับ ในที่สุดก็อย่างน้อยก็จะแจกให้คนดูได้นะก็สำหรับใครที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ เพียงแค่ลุ้นขอแค่ได้ลุ้นก็ยังดีกว่าไม่ได้ลุ้นนะฮะสำหรับรหัสนี้นะสำหรับใครที่ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้เข้าร่วมนะ ก็ขอโทษอีกครั้งด้วยนะครับ ก็มันมีหนึ่งรางวัลเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยที่อยากได้ ก็มีหลาย ๆ คนที่อยากได้นะ ก็เข้าใจกันบ้างนะครับ ส่วนนี้ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ทำตามกติกาใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนมากดติดตามด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะสำหรับเพื่อนที่ใครยังไม่กดติดตามช่องผมก็ไปชวนมากดให้ได้นะคุณดู แล้วก็มาลุ้นนะ ให้เพื่อนพิมพ์มาลุ้นด้วยก็ได้ คุณอาจจะได้แล้วค่อยไปขอเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเพื่อนแม่งได้ว่ะไปขอเพื่อนดีกว่าอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็สำหรับใครอยากได้นะครับผลก็ mastery เป็นสายผลนะ นี่ ถุยสายผลก็แย่แล้วสายดาบลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับทำตามกติกาใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ คลิปนี้ผมอาจจะมาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับ